โอ้โหแม่งอยู่นี่กันนี่หว่า อยู่นี่กันเหรอ
ตกใจดิ ขี่มาจอดแม่งกดไม่ทันเลย
<laughs> โอ้ย
<laughs>
บิซี่อีกแล้ว
ระแวงกันเลยใช่ไหมเออได้อีกเจ็ดถุงละ ผมได้เจ็ดถุงแล้วนะ
ตรวจไล่พวกขนยาอยู่
อ้าวไม่ไม่ขึ้นมาหาเราเหรอ
ไม่ไม่ไม่ มันไอ้นี่ ไล่พวกส่งยา
ไม่ขึ้นอะไรละอยู่นี่ไง
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ
ไปไปแอบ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 ชั้นสองแอบชั้นสองชั้นหนึ่งเลยชั้นหนึ่งเลย
It's terrifying, it's terrifying.
แสดงว่าอยู่ผมย่างไก่
That we're meant to be.
โอเคครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอเดลูซิเฟอร์เรามาสู่ part ที่หกกันแล้วนะครับผม เออทุกคนผมลืมบอก ตอนนี้ผมไม่มีแก๊งนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายสถานะแก๊งผมปัจจุบันนะครับ เออตอนนี้แก๊ง แอล ไนน์ ที่ผมอยู่เนี่ยเออยุบน่าจะยุบแล้วนะครับเพราะว่าหัวหน้าแก๊งย้ายประเทศไปอยู่ประเทศอื่นนะครับผมตอนนี้ผมก็ไม่มีแก๊งนะครับผม อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ฮะ
ยืนรอใครเนี่ย
รอคุณผู้หญิงจะวิ่งไปจกปูนด้วยกัน
ผู้หญิงไหนอ่ะ
หญิงหัวเขียว
อ๋อน้องเมจิอ่ะน้องน้องน้องอีฟเหรอ
ๆน่าจะมั้งที่อยู่อู่บ่อยๆใช่
อ๋อน้องอีฟเหรอมั้ง
จริงๆจะเอารถไปก็ได้แหละแต่ได้วิ่งข้างหญิงมีความสุขกว่า
เออวิ่งบ้างก็ได้ขับรถเบื่อแล้ว
<laughs>
เนี่ยก่อนก่อนตาแดงผม ผมได้มาเท่าไหร่วะ สามสิบเก้าถุงอ่ะผมก็พอแล้วเนี่ย
โอ้โห ผมผมเพิ่งเข้าประเทศมาเอง
ได้ยินว่ามีคนล่าผมเท่านั้นแหละผมหยุดเลย
หรอใครล่ะ
อ่ะ ผมเอ่ยชื่อไม่ได้เด้เดี๋ยวมีคนแถวนี้ไปบอกอะ รู้ผมบอกลุงผมบอกลุงผมไปแล้วอะสองคนน่ะลุงผมจะช่วยผมอยู่
อ๋อ
เฮ้ยผมล่อแม่งแน่ผมอุตส่าห์อยู่เฉยๆแล้วนะผมอยู่ของผมเฉยๆนะผมบอกว่าผมไม่หาเรื่องนะ
อ๋อ
แต่แม่งบอกว่าแม่งจะล่าผมผมผมโทรหาลุงเลยได้ยินคำนี้
เออ ลุงลุงนี่ลุงนี่ลุงในแก๊งซันออฟใช่ไหม
เออ อ่าผมบอกลุงอูซี่กับลุงวิทย์แล้วอ๋อ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะสองคนนั่นแหละลุง
<laughs> ผมบอกลุงทั้งสองแล้ว
จัดไป ตอนนี้ แอล ไนน์ แตกแล้วนะ รู้ยัง
แตกแล้วไปหมดแล้ว
ใช่แล้วตอนนี้ผมอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลย
ดีแล้วดีแล้วอยู่อยู่แบบโดดเดี่ยวแบบผมอ่ะเหมือนลุงอูซี่ก็บอกให้อยู่โดดเดี่ยวไปก่อน
ใช่ อยู่โดดเดี่ยวแต่ว่าเพื่อนเยอะพี่เยอะลุงเยอะ
อ่าใช่ใช่ ลุงแกก็พร้อมช่วยเหลือแหละ
ใช่แล้ว เดี๋ยวผมว่าจะไปจกปูนก่อน มีอะไรบอกผมนะ ถ้าให้ผมช่วยอะไรอ่ะ คุณหลุยคุณหลุยได้อาวุธยังได้อาวุธยัง
ยังเลยฮะ
อ๋อผมผมผมว่าจะจะทำอีกอ่ะ
ใช่ ไป
อีกนานเลยกว่าจะทำอาวุธอ่ะ
โอ้ยหวดเลยอย่าเพิ่งไปขายเลยเงินแดงเงินแดงผมมีเกือบแสนแล้วนะแต่ผมไม่ขายเนี่ย
หรอ ผมได้ได้มาเท่าไหร่ผมขายหมดเลย
ใช่ผมจะตีอาวุธนะ โอ้ยผมไม่ขายผมบอกเลยผมจะตีอาวุธ
ไม่เอาผมเอารถก่อนนะอาวุธค่อยทีหลัง
ถ้า โอ้ยรถผมนี่ไงร้อยโลฟาร์มเอาแหม
ไม่รถรถไอเนี่ยรถแรงๆรถเท่ๆอะเอาไว้ไปจีบสาว
นั่นแหละ
Hello, hello guys.
มันก็ต้อง มันก็ต้องร้อยโลฟาร์มก่อนสิ
ก็มีแล้วร้อยโลฮะ
Hello guys.
เอาว่าไง
Hello, where you from?
I'm from Thailand.
You from Thailand? Can I ask you for a few questions?
ว่าไงนะ
Can I ask you for a few questions?
Yes yes no okay thank you.
Teacher goodbye ไงล่ะ
Okay, okay, no problem.
เฮ้ยเขาเขาต่างชาติหรือเขามาแกล้งวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาเข้าประเทศนี้แล้วเหรอวะ
เฮ้ยเขามาแกล้งกันเหรอมั้งคนไทยแหละ
เออยิ่งพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่ภาษาฝรั่ง
อืมผมพูดไทยได้
เฮ้ย
นิดหน่อย
ได้เยอะเลยอ่ะ
ไปแกล้งคนดีกว่าเราเป็นต่างชาติแกล้งดีกว่าผมว่า
<laughs>
น่าจะฮาอยู่ฮะ
ผมไม่แกล้งคนนะผมใสอ่ะใสใส
โอ้ใสๆอ่ะ
ใช่หรอ
Yeah, absolutely.
โอ้
ไปไปจกปูนกับผมไหมต่างชาติ
What is จกปูนอะไรคือจกปูนอะ
จกปูนคือทำผิดกฎหมาย ขโมยของ
ทำผิดกฎหมายโอ้ no ผมทำหมูดีกว่านะผมไม่ชอบทำอะไรที่มัน
เ
จกปูนรวยนะถุงละสามพันห้านะ
ไม่ดูใสอ่ะ
ห็นไหมเขาไปฟาร์มหมูเห็นไหม
เอา
ผมไม่ฟาร์มหมู ถ้าผมฟาร์มหมูผมจะได้คันนี้เหรอ
งั้นผมไปบอกตำรวจนะ
คุณจะบอกว่าคุณจะได้อะไร
<laughs> เหรอ ผมไม่บอกก็ได้
<laughs> คุณจะโดนผมอุ้มดิคุณบอกตำรวจอ่ะ
โอ้ you will อุ้มมีเหรอโอ้
ใช่แล้วโดนอุ้มแตงอะเคยไหม
โอ้
ไปไปพุ่มไม้กับผมไม่ได้พุ่มไม้
<laughs>
พุ่มไม้อะไรคือพุ่มไม้อ่ะ
ใช่ เนี่ยเข้าพุ่ม
พุ่มไม้
เอี่ยววะ
ไม้ตรงไหนก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้พุ่มไม้นั้นก็เข้าได้
คุณจะเอาตูดผมเหรอ
เออ
เออเดี๋ยวรู้ <laughs> เข้าพุ่มไม้ไหม
<laughs>
ตูดผมยิ่งแน่นๆอยู่อย่ามายุ่งนะ เออแล้วที่นี่เป็นทวีปเป็นประเทศแถบทวีปอะไรอะฮะ
ที่นี่เหรอ ที่นี่เป็นประเทศแอฟริกา
Yeah
ดูดิ
ดูยังไงอะ
นี่ไง ผมใส่ชุดอะไร ผมใส่ชุดหมี
เนี่ยฮะ ต้นมะพร้าวเต็มเลยครับ
ใช่
โอ้เป็นแอฟริกา
ใช่แล้ว
อ๋อ
แอฟริกาผสมเอเชีย
ใช่แล้ว
แอฟริกาผสมเอเชียอ่าฮะ
แต่แต่คนไทยอยู่ที่นี่เต็มเลย
Yeah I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  don't see any ฝรั่งเลยอะผมไม่เห็นฝรั่งคนอื่นเลยนอกจากผม
ใช่แล้ว ไม่มีฝรั่งอะ
เราแล้วทำไมผมเป็นฝรั่งอ่ะ
คุณเข้าผิดประเทศหรือเปล่า
เอาแต่ผมพูดไทยได้นะ ผมพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น Chinese พูดได้หมดอะ
ไหน ไหน ไหนลองสักภาษา
你你叫什么名字
แปลว่าอะไร
แปลว่า what's your name
My name is Adrian Lucifer
ตอบเป็นภาษาตอบภาษาตอบตอบเป็นภาษา Chinese สิ
ภาษาไชนีสเหรอ
yeah
เอ่อ เช่าหนีมา มาแล้วผมไปจกปูนก่อน
ไปด้วยผมไปอยากไปด้วยไง คุณชื่ออะไรนะ
นี่รถไอรอนแมน รถไอรอนแมนนั่งได้คนเดียว
คุณชื่ออะไรนะ
โยโย่ come on
ผมชื่อเอเดนลูซิเฟอร์
ฮะ โอเค โอเค
ไป
รู้จักไหมเอเดน
อยู่มากับไอนี่
อยู่มาไกด์
อยู่มากับ I I love you
Come with me come with me
เอเดนเดี๋ยวผมไปเบิกรถก่อน
โอเค เดี๋ยวผมไปจกรอ
อ้าวแล้วมันไปไหนวะเนี่ยมันจะไปไหมเนี่ยโอ้โหกูก็ตีแม่งเลยฝรั่งนี่
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ยิ่งหัวร้อนอยู่
เฮ้ยใส่ชุดอะไรเนี่ยโอ้โห
ไอเอเดน
เอ้าเดด
เดี๋ยวเจอกันบนตึกก็เลยเดี๋ยวผมไปเบิกรถก่อน
เดดจกปูนกัน
โอเค นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมไปเบิกมอไซค์ด้วยไงไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่หลุยไปกับผมกันนะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปจกรอ เดี๋ยวเจอกัน
รอเจอกันบนตึกเจอกันบนตึก
เฮ้ยเขาวอเขาวอเขาวอมีวอไหม
เลขอะไรเลขอะไร
เออเอาเจ็ดสิบเจ็ดเหมือนเดิม
เฮ้ย
ผมขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม
เบอร์เหรอ
เฮ้ยทำไมฝรั่งพูดไทยชัดจังอะ
ศูนย์เก้าสามห้าศูนย์ห้าเมมไว้ผมเข้าวิทยุก่อน
เฮ้ย ผู้หญิงเสื้อชมพูอ่ะเขาชื่ออะไรวะ
อะไรนะ
ศูนย์เก้าสามห้าศูนย์ห้า
ศูนย์เก้าสามโอเค thank you goodbye.
เออขึ้นเจ็ดเจ็ดนะ คุณหลุยเออเด็ด
เอเดนเอเดน
ว่าไงว่าไง
แม่งได้ยินเสียงทั่ว map เลย
รอ
มันวนมันวนไปเรื่อยอะมันขับวนไปมันมันบอกว่า
ลองลองปิดปิด
ลาดตระเวน
ปิดลำคอปิดลำคอแล้วเปิดใหม่
อะไรนะอะไรนะ
ปิดลำคอแล้วเปิดใหม่จะหาย ลำคอไอในหน้า setting นะ voice chat กดปิดเปิดใหม่มันจะหาย มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจกปูนโชว์ ผมนี่ไปฝึกมาแล้ววันเดียวหกสิบถุง ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
เอายังอ่ะเอายังฮัลโหล
ค้างเลยกู โอเคหายแล้ว โอ้ตะกี้ผมค้าง ผมค้างผมค้าง
อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหน
อยู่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 ข้างบนชั้นสามจกอยู่ ถุงนี้น่าจะไม่ได้แล้ว โหตอนนี้ทุกคนเสียงหวอเต็มเลย
ครับ
ต้องรีบไปสมทบทีม เดี๋ยวนะ ทีมผมอยู่ไหน เข้าวองใหม่ก่อน ฮัลโหลไม่ได้ไม่ได้ผมมาแล้ว
จุดโดนไล่อยู่อะ
อะไร
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
โดนตำรวจขี่มอไซค์มอไซค์ไล่อะดิ
เย็ด เฮ้ยตำรวจเอามอเตอร์ไซค์มาได้เหรอ
เออมันมันขับมอไซค์
มีมี มีมีคนขับมอเตอร์ไซค์มีตำรวจอะ
สวยอย่างเงี้ยสวย
ยากว่ะ แม่งมาทุกซอกเลยอะตอนเนี้ย
แต่แต่มอเตอร์ไซค์มันหนียากนะ
เฮ้ยแม่งไปแล้ว
ได้ยินเสียงวออยู่วอมอเตอร์ไซค์
ใช่ไม่คือผมอาจจะหนีเฉพาะตำรวจมอไซค์เท่านั้นแหละรถใหญ่ผมไม่หนีหรอก
รถใหญ่หนีง่ายบอกเลย เข้ารูที่รถใหญ่เข้าไม่ได้ก็จบละ
ใช่มอไซค์แม่งโอ้โห แม่งตามผมอะเมื่อกี้ แต่ดีนะผมเบรกแล้วแม่งเหินลงไปพอดี
ไออยู่ไหนกันอยู่ไหนกันผมจะจกปูนแล้วนะมาชั้นสามแล้ว
ผมอยู่ชั้นสองผมอยู่ชั้นสองจบเลยผม
เอา
โอเค
อยู่ชั้นสอง
จบก่อนจบก่อนเลยผมผมซ่อมรถอยู่
โอเคโอเค
อะไรอ่ะรถก็แรงมาซ่อมลงซ่อมรถ
ไอ้ผมเบิกมอเตอร์ไซค์แล้วไงแต่มอเตอร์ไซค์มันพังไงเดี๋ยวซ่อมก่อน
โห ปึ๊บ
ก็ไม่มาสัก
โอ้โหว้าวสองรอบเลย เดี๋ยวนะตอนกูไม่โกโกแม่งกดโดนเอากดโดนเอา ตึ้ม เดี๋ยวนะเราจะพลาดสี่ถุงไม่ได้นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าทุกคนต้องมีผิดพลาดกันได้
โอ้โหแม่งโคตรไวอะอะไรวะ
ตุ้ม
แม่งอยู่ต้นต้นสามกองอ่ะใครจะไปกดทันวะเนี่ย
ตุ้ม ตุ้ม สวย จังหวะนี้ต้องรอนะครับผมคือตำรวจไม่มาก็เรื่อยๆฮะละลายถุงเลย แต่ถ้าโดนจับเนี่ยถุงละพัน เราต้องหนีให้รอด ผมได้แล้วนะถุงหนึ่ง โอ้โหว้าว
มอไซค์ตำรวจมาว่ะ เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มา
ผมว่าจกดาดฟ้าปลอดภัยกว่านะ
จบจบดาดฟ้าปลอดภัยกว่าแต่ถ้าเราอยากได้เยอะก็วนตั้งแต่ชั้นสองชั้นสามชั้นหนึ่งอะไรนะ
เลย
อ๋อ
ผมช่ำชองผมเริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งอะผมอะ
โอ้โหแม่งดักหน้า
เออผมโดนดักหน้าสามกองอะใครจะไปกด
โอ้โห โดนไปแล้ว ตึ้มตึ้มโอ้โหแม่งดักหน้า อือหือ วืดสี่ถุงติด เฮ้ยปกติผมไม่วืดขนาดนี้นะ
ประมาณ เหมือนเหมือนกับผมอ่ะ
ปกติผมจกโดนทุกถุงเลย
มันเป็นลางเปล่า
<laughs> หรือว่าเปลี่ยนชุดแล้ววะ
ชุดไม่เกี่ยว
โอ้โห หลอด ทำไมหลอดมันแหลกจังอะ เออ
ใครอยู่ในวออ่ะสี่คนอ่ะทำเรามีแค่สามไม่ใช่เหรอ
สามนี่ก็สามนี่ คือตอนเราจกปูนเราจะไม่สามารถพูดได้นะครับ
ฟ้าอีกคนนึงอ่ะฮัลโหล
เราบอกเพื่อนไม่ได้ ไม่ไม่ไม่รู้นะใคร แต่ผมเห็นแค่สามคนนะที่อยู่ในวอล
อ๋อผมเห็น
สี่สี่สี่ผม
ผม ผมเห็น
หรอ
คนแรกอ่ะ
สี่
ผมเห็นผมคน ผมคนแรกอะสามหนึ่งเก้าอะ
อ๋อ
สอง
ของผมร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่
เออแล้ว อีกคนหนึ่งอะใคร
ยี่แปดคือใครยี่แปดอ่ะ
ไม่รู้แต่ผมเห็นแค่สามคนอะเรา
ไม่รู้
มีแค่เรา
ตำรวจมอไซค์มาตำรวจมอไซค์มา
ชิบหายละ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ชิบหายแล้วแล้วกูจกปูนด้วย
ชั้นสองด้วยกูเอ้ย
เอเดนอยู่อยู่ไหนเอเดน
อย่าพึ่ง พูดไม่ได้ตอนเนี้ย ที่ตำรวจมาแล้ว เอเดนจกปูนอยู่
เฮ้ยตำรวจมอตำรวจมอไซค์มันขึ้นตึกนั้นเองอยู่ชั้นไหนเนี่ย
อยู่ดาดฟ้าเลย
โอเคโอเคไล่เหรอ
ขึ้นรถแล้ว
ไม่เดทเดทรอดเดทไม่ได้โดนไล่
ผมผมได้สามถุงอะ
โอเคโอเค
มันมาลงรถเหรอ มันลงรถแล้ว มันลงรถแล้วใช่ไหม
รู้เห็นมันขับขึ้นไปมันไปไหนเราไม่รู้อ่ะอ๋อมันอยู่ชั้นล่างแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอเค
โอเคโอเคมันยังจอดอยู่ข้างหน้าเด็กไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาสักห้าถุงค่อยเก็บ
เอเดนใจเย็นมันยังจอดอยู่เอเดน
<laughs>
โอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว
ชุดแม่งโคตรน่ารักเลยอะ ข้างล่างไม่ไม่มีตำรวจใช่ไหม ผมจะจบนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
สวย ได้อีกถุง ผมผมได้ห้าถุงแล้วนะ อืมไม่มีใครพูดแสดงว่ากำลังจกอยู่ หกถุงมาแล้ว
และอะไรมันระเบิด
ผมหกถุงแล้วผมหกถุงแล้ว ถุงที่เจ็ดมา ตึ้ม ตึ้มโอ้โห จบเลย ต้องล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 งข้างล่าง ตรงชั้นสามตรงนี้มีเยอะมากทุกคน บอกเลยชั้นนี้เยอะสุดละ แต่ว่าตำรวจมันขึ้นมาง่ายชั้นนี้ โอ้โห หลอดเล็กนิดนึง โอ้โหพลาดอันสุดท้าย โอ้โหแม่งอยู่นี่กันนี่หว่า อยู่นี่กันเหรอ
ตกใจดิ ขี่มาจอดแม่งกดไม่ทันเลย
<laughs> เออเว้ย
<laughs>
บิซี่อีกแล้ว
ระแวงกันเลยใช่ไหมเออได้เจ็ดถุงละเอ้ยแปดถุงดิ เจ็ดหรือแปดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้เอเดนคนเดียวเลย
ผมได้เจ็ดถุงแล้วนะ
เปิดไล่พวกขนยาอยู่
อ้าวไม่ไม่ขึ้นมาหาเราเหรอ
ไม่ไม่ไม่ มันไอ้นี่ ไล่พวกส่งยา
ไม่ขึ้นอะไรละอยู่นี่ไง
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ
ไปไปแอบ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 ชั้นสองแอบชั้นสองชั้นหนึ่งเลยชั้นหนึ่งเลย
ขึ้นมาชั้นสี่แล้ว เฮ้ยอย่ายิง taser นะ โอ้ขับลำบากมากคนตึก
ตำรวจอยู่ไหนตำรวจอยู่ไหน
มันตามผมตามผม ผมออกตึกแล้วออกตึกแล้วไปเก็บของแล้ว
เอเดนไปแล้วเหรอเอเดน
เออผมได้มาเจ็ดถุงไงเดี๋ยวเกม
โอ้
เก็บก่อนเก็บก่อน
เดชอยู่ไหนเนี่ยเดช
เด็กเก็บแล้วครับเด็กเก็บแล้ว
โอ้ปล่อยกูอยู่ตึกคนเดียวเหรอ
<laughs> เมื่อกี้เราตำรวจไม่มีไล่พวกขนยา <laughs> อย่างฮาเลย
เฮ้ยพี่เห็นมันไปไปไล่ที่ปั๊มนะพี่มองอ่ะ โอ้ตำรวจสองคันแม่งยังวนอยู่เลยว่ะพี่ยังอยู่ในตึกอยู่เลย
สวย ได้ยี่สิบเจ็ดถุงแล้ว
ข้างล่างไม่มีนะพี่ผมอยู่ข้างล่างอยู่ ขึ้นไปข้างบนหมดละ
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
ขับวนดูอยู่อะเด วนชั้นสองอยู่อะตอนเนี้ย
พระอาทิตย์นี่จ้าซะเหลือเกินตอนนี้
น้ำลายไหลเนี่ย
ผมมืดตึบเลย
เหรอเออใช่เวลาไม่เหมือนกันนี่หว่า
แต่ไม่โคตร
อยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกัน
โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่
ผมกำลังขึ้นไปจกใหม่
มาเจอผม
อีเหี้ย เจอตำรวจ
โอ้อยู่ตึกเราเอเดน
เจอตำรวจเฉย
เออนั่นแหละไอ้คันนี้แหละไล่ผมอ่ะ เอามันมา รถพัง
อ่ะอ่ะ
มาไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่ ไล่ผมอยู่ตามไม่ทันละ สวยแดด เอาเอาเด็ด
อุ้ยมอไซค์ข้างล่างเห็นปะเห็นเอเดนนะ ทางทางเข้าอ่ะมอไซค์ข้างล่างซ้ายอ่ะ
ไหนไหนไหน เห็นแล้ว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 
อุ้ยดักเลยนะ
อย่าเพิ่ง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 มันยังไม่เห็นเรา
โชคดีว่ะรถมาพังที่กลาด
ไม่เห็นเรายัง หนีก่อนก็ได้หนีก่อนก็ได้ เชี่ยตามกูด้วยมันตามผมว่ะ ชิบหายแล้ว
ครับผมเหนื่อยไหมครับ
เสียงใครวะ
ก่อน คันไหน
เดี๋ยวผมล่อนไปทางลัดไอ้ทางลับ บอกเลยตามกูไม่ได้แน่นอน ถ้าไม่ตายกู อุ้ยยิงเทเซอร์
เฮียได้ได้ฟังบีทบ็อกปะ
อุ้ยลำคอใครวะน่ะ อุ้ยผมได้ลำคอใครไม่รู้อ่ะแป๊บนึงนะ โอ้โห เจอท่าไม่ตายกู ใจเย็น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  โอ้โห โคตรสวย เดี๋ยวนะจอดพักตรงนี้ก่อน ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว เจอท่าไม่ตายผมเข้าไป
โอ้ยเอเอเดนรอบตึกเราเลย
ใช่เหรอ
ใช่สองคันซ่อมรถคันหนึ่งอีกคันหนึ่งเดินขับวนอยู่
ต้องทำงานเป็นขบวนการบอกเลย
ตำรวจมอไซค์มันเหมือนขับรถไม่เป็นอ่ะ มาขับจากชั้นสี่ลงชั้นหนึ่ง
นี่นี่มันอยู่มันมันอยู่ชั้นสอง กำลังขึ้นมาชั้นสาม
ผมซ่อมรถอยู่อ่ะแป๊บนึงนะ
เอ้ย
โอเค
ตำรวจมอไซค์ไปแล้วตำรวจมอไซค์ไปแล้ว
เหมือน
สวย
แต่คันใหญ่
โอ้โห จกปูนนี่ต้องใช้สมาธิเยอะจริง ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหนิดเดียว
ไอเดนจบอยู่ปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตกลง สวย โอ้มันรีบมาอย่างมาร์คเพิ่งมีถุงเดียวเอง เนี่ยเด็ดเด็ดผมเป็นเด็ดแล้ว
ข้างหลังเนี่ยมันขึ้นตึกฮะนี่ยังไม่ได้จกเลยเนี่ย
หรอ
เออขับมาเนี่ย
เพิ่งได้ถุงเดียวเอง ตำรวจมัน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 ไม่ไปไหนเลยอะมันอยู่ตึกตึกเนี้ย มันไม่ไปจับพวกขายยามั่งเหรอวะ
เดี๋ยวขับไปเรื่อย
โหข้างล่างก็มีคันใหญ่คันหนึ่งข้างบนมอเตอร์ไซค์กำลังขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เราต้องใจดีสู้เสือบอกเลย
มีจอดไฟดอกไฟแดง ใช่เหรอ โอ้
ชิบหาย
แม่งวนรอบเลยทั้งบนทั้งล่าง
สักครู่นะคุณตำรวจ ชิบหายแล้ว ตำรวจไล่ผมว่ะ
เออไวเลยลุง งามไหมอะลุง
โอ้โหลำลำคอใครโอ้โหลำคอใครอีกวะเนี่ย พักจัดเลย ผมมาตึกแดงนะ ตึกนั้นแม่งแม่งเฝ้า
เอ้ยเราเราได้ดิตึกแดงเราด้วย
จกตึกแดงอ่ะ
หลุยไม่อยู่อย่างเงี้ยโอ้โหไม่กล้ากัน
อ่า
ไม่ไม่ไม่มันตำรวจมันวนไงมันไม่ไปไหนเลย
อ๋อ
อืมไม่ไม่กล้าอะไรพี่หลุยสองคันอะ วนไปวนมา
เออแม่งไม่ไปไหนเลย
ไม่มันมันมันกดบ่อยไม่ได้ไงกดบ่อยนี่บั๊กเลยอะ
เฮ้ยทำไมกดจบไม่ได้วะเนี่ย
สวย อย่างเงี้ยเขาเรียกแม่น เอาเดทไปไหนอะเหล็กถุงนึงไม่ใช่เหรอ
ผมออกวิทยุแป๊บนึงนะ
โอเค โอเค โอเค
จกเฟลมาสองสองอันแล้วอ่ะ
ได้สามถุงแล้วเว้ย เสียงวอลใกล้เข้ามาแล้ว แต่มันไม่น่ามาหรอก ตึกตึกตึกนี้ตำรวจไม่ค่อยขึ้นนะ ใครใครที่เพิ่งเข้าประเทศมาใหม่ๆ ตึกนี้ปลอดภัยสุดแล้ว วิ่งจกเอา ช่วงแรกๆผมทำเงี้ยแหละ ได้ละสามถุง แต่ผมได้ละสามถุง
ยังลงยัง
ลงแล้วลงแล้ว โอ้โห เอ่อ รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจอยู่นี่เลย ด้านหน้าเลย แม่งขับขับสวนกับผมไปเลย เดทอยู่ไหนเดท ฮัลโหลเดท จบอยู่เหรอ
ยังยังไม่ได้จกเลยวนเล่นอยู่เฉย
ขึ้นมาขึ้นมาชั้นสาม
ตึกไหนตึกไหน
ตึกตึกตึกสี่ตึกสี่ชั้น
โอเคแป๊บนึงรอรอขึ้นแล้ว
โอเคเราจบพร้อมกัน ในรถผมมีสามสิบถุงแล้วตอนนี้
เกิน
ที่เลเบลผมมีอีกประมาณสี่สิบกว่าถุง เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห เล็กจัด
อ้าวทำไมมันกดไม่ได้วะ
เล็กจัด โอ้โห แม่งให้หลอดกูมาอย่างเล็กเลย ตุ้ม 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 อือหือ โดนดักหน้า อย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โห วุดสี่ถุงติดเลย หลอด หลอดมัน หลอดมันกระตุกอะ โอ้โห ไอเดทมันได้แล้วว่ะ เราต้องเอาสักถุงนึง เราค่อย อือหือ วืดหมดเลยหกถุง จบละกู ผมรอให้เด็ด ผมรอให้ ผมไม่มีปูน เดี๋ยวนี้เลยตามผมละ เกินไปตำรวจ โอ้เฮ้ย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  โอ้โห
เอเดนอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยผมโดน ผมโดน
อยู่เหรอ
ผมโดนยิง อ่าคุณตำรวจใจเย็น คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจคุยกับผมก่อน คุณตำรวจ เออสักที ตำรวจได้ยินผมไหม ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไม่ไม่แล้วตะกี้ไม่ได้ยินเสียงผมเหรอ
ไม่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 
โอ้โหแล้วแล้ว เสียงบั๊กไม่ปลดมือผมอ่ะเสียงมันลำคอบั๊กอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออก็รอปลดมือเนี่ย
ผมก็ไม่เห็น โอโอเคอ่าอ่าอันนี้ขอโทษด้วยกันอ่า คือ ผมมีเคสตรงนั้นนะตรงจุดก่อสร้างแล้วผมเห็นคุณพอดีเลย
ครับ
คือคุณอยู่ในพื้นที่ซุ่มเสี่ยงกับการหลบหนีนะคุณจะโดนสองคดีนี้แต่ในตัวคุณจะไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ใช่
แต่เอาง่ายเดี๋ยวผมจะลดให้ มันสามพันห้าได้ผมจะลดให้เหลือแค่สามพัน
อ๋อโดนกี่นาทีอ่ะ
อ่ะโดนยี่สิบนาทีนะเดี๋ยวลดให้เหลือสิบห้านาที
อุ้ยโอ้โหเยอะจัง ในตัวผมไม่มีอะไรเลยนะ
นี่นี่ผมลดให้แล้วนะ ก็คือผมลดให้สุดๆแล้วเนี่ย
โอ้โห คนอื่นลดให้เยอะกว่าผมอีก
ไม่เยอะเลยนะ เอางั้น
คนอื่นลด
สัจจะสิบสองนาที
สิบสอง
อ่าฮะ สิบสองกับสิบห้าคุณจะเอาอะไร
สิบสอง
โอเค